ภายหลังการประชุมสมช.เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงกรณีการดำเนินคดีต่อบุคคลระดับผู้นำของกัมพูชา ได้แก่ ฮุนเซน ประธานวุฒิสภา และฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ในกรณีสั่งการให้ทหารกัมพูชา รุกล้ำอธิปไตยไทย และยิงอาวุธใส่ประชาชนไทย จนมีผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนไทย โดยนายภูมิธรรมได้ระบุว่าจะมีการฟ้องร้องภายในประเทศก่อน และแม้จะยังไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหามาขึ้นศาลได้ในทันที แต่ถือว่าเป็นคดีชนักปักหลัง ซึ่งหากพบตัวเมื่อใด หรือบุคคลเหล่านั้นเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ก็สามารถดำเนินการจับกุมได้ในทันทีต่อมาในช่วงค่ำวันเดียวกันค่ะ เฟซบุ๊กฮุนเซน ได้เผยแพร่ข้อความตอบโต้กรณีดังกล่าว โดยระบุข้อความว่า หนังสือพิมพ์ไทยฉบับหนึ่ง ที่รายงานเมื่อสักครู่นี้ ระบุว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย กล่าวว่าฮุนเซนและฮุนมาเนตจะถูกจับกุมทันที หากถูกพบตัวในประเทศไทย หากรายงานข่าวเป็นความจริง แสดงว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย ซึ่งกำลังจะหมดวาระ เป็นคนป่าเถื่อน ไม่รู้กฎเกณฑ์ และไม่รู้จักแม้แต่การทูต หากประเทศไทยสามารถจับกุมผู้นำกัมพูชาได้ กัมพูชาก็สามารถจับกุมผู้นำไทยบางคนที่รุกราน และสังหารชาวกัมพูชาได้เช่นกัน กฎเกณฑ์ถูกทำลายโดยผู้รุกราน นี่คือจุดประสงค์ในการสร้างความไว้วางใจ และก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดี หรือจะทำลายมันลง เพื่อสร้างความขัดแย้งขึ้นใหม่หลังข้อตกลงหยุดยิง ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN